อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มก็เดินดูสวนเดินไปเดินมา ป้าส้มมาเห็นต้นอีลอกของป้าส้มกำลังขึ้นเนี่ย ป้าส้มยังจำไม่ได้เลยว่าเอามาปลูกไว้ตั้งแต่ตอนไหน พอเห็นต้นขึ้นมาถึงจำได้ ว่าปลูกไว้นานแล้วป้าส้มก็คิดว่าเขาจะไม่ขึ้นแล้ว แต่เขาก็ขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหม ต้นอีลอกนี่ ผักป่านะคะ เต็มบ้านไปหมดนะคะป้าส้มมีทั้งผักหวานป่านะคะ มีอีลอกด้วยนะคะ มีบอนหวานด้วย ก็เลยไปนิดหนึ่งป้าส้มมา อะไรนะแผ่นโฟม อ๋อเขาค้ำนี่ นี่ตัวเนี้ย มันเป็น เขาเรียกอะไรนะ อันนี้เขาเรียกว่านอะไรนะ มันเหมือนดูใบมันจะด่างๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหม มีด่างด้วยอ่ะ ขึ้นมาแบบด่างๆอ่ะ ว่านอะไรเนี่ย ป้าส้มว่าจะมาเดินมาดูความด่างของเขาในปกติว่านนี้เขาจะด่างไหม เนี่ยมันมีด่างด้วยอ่ะ แล้วก็ลูกเล็กๆเขาตรงนี้ก็ด่างด้วยอ่ะ โอ๊ยจำชื่อไม่ได้ แต่เป็นว่านมงคลเหมือนกันนะคะ เป็นว่านเสี่ยงทายเหมือนกัน แต่ป้าส้มบอกออกจากกระถางเขาแล้วก็มาวางมันกระถางมัน มีเยอะไปหมดนะคะ เห็นแวบๆว่าจะเดินมาดูนี่แหละว่ามันด่างหรือเปล่านะคะ มีหมด ขยะ มันด่างจริงด้วยค่ะเพื่อนเห็นไหม นี่ เอาไปปลูกดีไหมเนี่ย จะไปปลูกไหนเราก็ปลูกอยู่ในบ้านตัวเองแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็มี อันนี้ปลูกไว้นานละ <coughs> หัวเขาทำท่าจะตายไปรอบหนึ่งแล้วป้าส้มไปขุดขึ้นมาปลูกเปลี่ยนกระถางให้ก็เริ่มงามแล้วค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรเหมือนกันก็จำไม่ได้เหมือนกันละ ฟอร์มใบสวยนะคะ ดูเหมือนน้องเขาจะด่างเหมือนกัน ด่างหรือว่าตาลายคะ เขาเรียกอะไรเนี่ย ใช่น้องด่างด้วยอ่ะ เห็นไหมคะ มีความด่างอ่ะ ต้นไม้บ้านป้าส้มนี่แหละ ชอบปลูกอันไหนที่สวยๆไปเห็นก็ซื้อมาปลูก ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ คนจะกลับมานิยมนะคะได้ความจริงต้นนี้เลี้ยงไว้นานแล้วนะคะ เลยไปนิดหนึ่งก็เป็น บอนอีเหนานะคะ บอนขาวอีเหนา เนี่ยค่ะ สวยไหม น้องเขาด่างจริงด้วยอ่ะเพื่อนๆป้าส้มเห็นเป็นด่างนะเพื่อนๆเห็นเป็นด่างไหมคะ ใช่ไหม เนี่ยด่างทองๆเนี่ย นะอันที่มันไม่ด่างมันก็ไม่ด่างนะแต่อันนี้เนี่ย อันนี้ด่างเห็นชัด แล้วก็อันที่มันขึ้นมาใหม่นี่ยิ่งด่างชัดเข้าไปใหญ่เลยด่างทองๆเลยค่ะ สวยมากเลยอะ มาชมสวนตอนเช้าๆค่ะ ความชอบเนาะ เลยไปนิดหนึ่งก็เป็นอ่างปลา หางนกยูง ยุงยิงยุงยิงยุงยิงนะคะ อันนี้มันคือแมงอะไรคะ เจ้าคือตัวอะไรคะ เกือบค่อยเหยียบเจ้าอะ แมงกะบี้เหรอคะ บินไม่ไหวเหรอ เดี๋ยวพี่ก้ามาเห็นพี่ก้าตะปบนะเนี่ย บินไหวไหมอะลูก มันคือตัวอะไรคะเนี่ย สวนผักป้าส้มนะคะ มาดูอีบุกของป้าส้ม ปื้ย <coughs> ความจริงถุงดินเนี่ยป้าส้มปลูกไว้ 3-4 หัว แต่ก็แปลกใจ ตรงที่ว่ามันขึ้นแค่หน่อเดียวอะ เนี่ย ขึ้นแค่หน่อเดียว อวบด้วย อวบอ้วนมากเลยอะ อันนี้คือก้าพริกที่น้องฐานิตให้เม็ดมานะคะ เพาะไว้10 กว่าต้นมั้ง โดนหอยกัดเหลือรอดต้นเดียว ภาวนาให้น้องเขารอดนะ นี่ อีบุกตอนเช้าๆ อีบุก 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 อีลอก อีลอกและอีบุกเนี่ย ดูอวบมากเลย แกงดีไหมเนี่ย แกงดีไหม สวนผักตอนเช้าๆค่ะ อันนี้ก็ต้นดอกอะไรก็ไม่รู้อะ มันต้นดอกตะแบกนะ ดอกเขาอะ แต่ว่า เขาออกดอก เป็นช่อใหญ่เยอะ ช่อแบบเป็นพวงๆอะค่ะ แล้วพอดอกเขาร่วงหมด แล้วเขาก็ขึ้นดอกใหม่ขึ้นมา เนี่ยป้าส้มปลูกใส่กระถางเองนะคะเพื่อน เนี่ยที่หน้าบ้านเนี่ย ส่วนตรงนั้นก็ผักแคลนะคะ ผักเคล ผักเคล ถามว่ากินไหม ไม่ <laughs> ปลูกทำไม ไม่รู้ ปลูกเพื่อความสวยงามนะคะ ในที่อันน้อยนิดนะคะ บริเวณบ้านที่กรุงเทพนะคะ เขาจะรับแดดตอนบ่าย ตอนเช้า บ้านป้าส้มจะรับแดดตอนบ่ายๆค่ะ ส่วนระเบียงก็ไม่ได้ขึ้นไปถ่าย ไม่ค่อยได้ไปถ่ายช่วงนี้อยู่แต่ข้างล่าง เพราะว่า มี ต้นไม้ของเล่นใหม่มาปลูกนะคะ ก็คุยแต่กับดอกไม้ข้างล่าง ข้างบนคงจะน้อยใจแล้วแหละ เนี่ย ดอกเขาสวยไหม สวยนะ เขาเรียกดอกอะไรอะ แต่เขาออกดอกทั้งปีนะคะ ก็ไม่เชิงทั้งปี ออกมาได้2 เดือนแล้วอะ 2 เดือนจะ3 เดือนแล้ว ยังไม่หมด ยังไม่โรยหมด นี่ก็ดอกกล้วยไม้นะคะป้าส้มเอามามัดไว้ที่ต้นมะปราง เมื่อก่อนมันอยู่ตรงต้น พญาสันตบัน แล้วก็ป้าส้มตัดทิ้งนะคะ เพราะว่ารากเขาไปทั่วเลย ป้าส้มเอามามัดใส่ ต้นมะปรางเนี่ย แต่ยังไม่เห็นดอกนางเลยอะ แต่เขาก็แตกยอดแตกอะไรสมบูรณ์ ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะเพื่อน น้องเขาก็ค่อนข้างสมบูรณ์ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เห็นดอกหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ มุมสวน <laughs> ใครจะแย่งซีนมุมสวนหน้าบ้านของป้าส้มนะคะ มีทั้งกล้วยไม้ มีทั้งกุหลาบหินนะคะ มีทุกอย่างที่อยากจะปลูกค่ะ ปลูกทุกอย่างที่คิดอยากจะปลูกค่ะ สวยไหม สวยเนาะ ป้าส้มก็จินตนาการไว้ว่าถ้าเขาออกดอกเขาก็คงจะโค้งลงมาที่หน้าบ้านป้าส้มก็มานั่งจิบกาแฟอะไรเงี้ยที่เห็นกระถางชั้นดำๆชั้นดำๆตรงนั้นนะคะ อันนั้นเอามาไว้วางดอกไม้เวลาฝนตกฝนสาดกลัวมันโดนดอกไม้ก็เอาเข้ามาวางนะคะ ไม่เข้ากันกับบ้านเลยนะคะ ถ้าสามีอยู่ก็คงจะบ่นให้นะคะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ